สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันที่ 111 แล้วนะครับที่เราเจอกัน วันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอนะฮะอำเภอกับกรมที่ดินนี่อยู่ที่เดียวกันเลยนะ พร้อมกับโฉนดหนึ่งใบนะฮะแล้วคาดหวังว่าจะออกมาพร้อมกับ โฉนดหลายใบนะฮะก็ Amazing มากขอบคุณพระเจ้านะฮะแล้วก็มาหลายรอบแล้วด้วยแล้วก็ติดปัญหานู่นนี่นั่นนะฮะก็เอกสารบ้าง ยังทำหลายๆอย่างไม่เสร็จนะฮะแต่วันนี้คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะโอเคนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็น กลับมาแล้วโชว์เลย แตนแตนอ้าวไม่ใช่หลวงพ่อคูณไม่มีนะฮะไม่มีเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับผมไม่เคยทำ <laughs> คือเรามาเซ็นเอกสารพร้อมกับ จ่ายค่าธรรมเนียมเนี่ยไม่ถึง1,000 บาทวันนี้ยังไม่ได้ก็คือเรามา เซ็นเอกสารดูโฉนดอะไรเรียบร้อยจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วก็จะนัดมาเอาโฉนดอีกทีหนึ่ง แม่ระหว่างที่ผมเซ็นเอกสารนี่ก็รู้สึก ใจแบบ ตุ้มๆต่อมๆนะแล้วก็ มันเป็นอะไรไม่รู้อะมันตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้นะครับรู้สึกดีใจเราจะได้ก้าวสู่การทำอสังหาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์แบบละเอียดเลยนะมีขั้นตอนมีอะไรยังไงนะครับก็ตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันฮะก็จะมาบูให้ดูมาแชร์ประสบการณ์เรื่อยๆสรุป วันนี้ไม่ได้นะฮะจะได้เร็วๆนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ทำแผนการตลาดไปก่อนแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกคนนะครับบ๊ายบาย อ๋อนาวาเชียวชิง อ้าว เดี๋ยวโดนรถชน <laughs> เอาเอาเอา เอา เอาเอาเอา
เอามาอุ้มขึ้นเหรอ
ถ้าเป็นปูนนี่เลือดออกแล้วเนี่ย